อ่านี่นะครับผมวันนี้ก็มาทำการติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์อยู่กับกันตภณคนกินแดดที่เรา อ่ะอันนี้มาในชุด ห้ากิโลวัตต์นะครับห้ากิโลวัตต์หม้อแปลงใหญ่มาเลยเลยนะครับ แต่ว่าบอร์ดเป็นหมื่นนะครับ บอร์ดหมื่นวัตต์เนาะ อ่าบอร์ดหมื่นวัตต์นะครับ อันนี้ใช้ไฟอยู่นะครับผมอ่า งานเนี่ยครับ C ก็ใหญ่ C รองรับได้ถึงร้อยโวลต์นะครับร้อยโวลต์เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ MOSFET เป็นตัวหมื่นวัตต์นะครับ ตัวหมื่นวัตต์เลยนะครับหม้อแปลง อ่า transformer เอ้ยขออภัย หม้อแปลงเทอรอยทองแดงแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับขดลวดฮิตาชินะนะครับทำงาน protect นะครับ protect แบบไหนเนาะคนอยาก ดูอีกรอบนะอยากดูอีกรอบ ผมลงให้หลายคลิปแล้วผมจะบอไป ค่อย test protect เพราะว่า มันมีหลายคลิปแล้วนะลงหลายก็เดี๋ยวเฮาไอ้ โมนะครับ แต่ทำให้ดูการใช้งานจริงนะครับ protect ช็อต นะครับ อ่าแล้วก็มี surge กันฟงกันฟ้าทุกอย่างเลย นะครับนี่ ปลอดไฟหายห่วง surge ดิน surge กาวนี่เป็น เบรกเกอร์กระดูกผมยังไม่ปล่อยไฟเข้า main ไปนะ ใส่ทั้งบ้านเลยอ่าเดี๋ยวมาเบิ่งการ protect กันก่อนตอนนี้ก็คือ อ่า test พัดลมหน้าตู้ก่อน จริง ๆ ก็เดินเข้า main แล้วนะครับ อ่ายังไม่ทันไว้สายนี่ อ่าตอนนี้ก็คือเสียบปลั๊กหน้าตู้นะครับ วัตต์ตอนนี้กินอยู่ สองร้อยสามสิบสองวัตต์อ่ะพัดลมเนาะกับมีอุปกรณ์นิดหน่อย อ่าไฟมาตรฐานคือ สองร้อยสามสิบ โวลต์ไม่เกิน สองร้อยสี่สิบ โวลต์มาตรฐานการไฟฟ้าเนาะ อ่า เอ็ม พี พี ที ตัวใหญ่ชาร์จระบบ นะครับระบบ สี่สิบแปด แบตเตอรี่ สองร้อย แอมป์ฮาวสี่ลูกเป็นระบบ สี่สิบแปด อ่ารวมนี้ก็ สิบ กว่ากิโลอ่าได้ตีไปแค่ สิบ กิโลวัตต์นะครับ ถ้าคิดเป็นโวลต์โวลต์เต็มของ maximum ก็ได้ถึง สิบห้าแหละ อ่าผมคิดแค่ อ่า สิบสามโวลต์ ได้ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน วัตต์นะความจุนะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน วัตต์นะครับอ่าแบตเตอรี่ สองร้อย แอมป์ฮาวนะครับผม อ่างาน protect นะครับ งานผมที่เฮ็ดให้เบิ่ง ไฟมาเป็น สองร้อยสามสิบโวลต์ เอ ซี ไหน อ่าดูนะครับ ไฟจะติดบ่ผมจะเช็คให้ดูนะลาย neutral นี้ลายอยู่ขวาเนาะผมใส่ลายอยู่ขวา neutral อยู่ซ้ายอ่าดูไฟเนาะ ตัวไหนก็ได้ ติดไหม นะครับ เห็นปะ เนี่ยเห็นไหมมันจะมีแดงๆอยู่นี่ นี่ผมปล่อยมือเนาะ นี่ไฟนะครับ นี่ไฟนะครับ อันนี้ neutral นะครับ ไม่มีไฟนะครับ อ่านี่มีไฟลาย นะครับ อาจจะ test ให้เบิ่งความปลอดภัย protect นะครับ นิ้วมือนะ อ่านี่ครับ เห็นไหม จับได้นะครับ สัมผัสได้นะครับ ทุกเส้นนะครับนี่ อ่านี่นี่ อ่าเห็นไหมนะ อ่าแค่นี้จิ๊บจิ๊บเดี๋ยวเอาไปงาน protect ผม เตรียมไว้แล้ว ทองแดงแท้นะครับ ถ้าบ่แม่น อ่าโลหะมันสิบอนี่ได้ขาดดูไฟเนาะ สังเกตไฟแตก ความปลอดภัยนะครับ อ่ามันไม่มีช่างไหนหรอกครับ ที่ไปเฮ็ดให้ท่านเบิ่งสินะ เพราะว่ามันทำไม่ได้นะครับ ผมท้าเลยที่ผมบอกไปหลายคลิปแหละ อ่า ระบบผมก็ผิดขั้วตัด แล้วก็มีการช็อตกันดูดตัดไฟรั่วตัดนะครับ protect อ่าเบิ่งนะครับ เบิ่งดูไฟดี อ่าเป็นไง ดับหมดนะครับ ดับหมดเลยนะครับ อีกงาน protect นะครับ เบรกเกอร์ทิปทันที อ่า แล้วก็สำคัญมีปุ่มสตาร์ทที่โวลต์ต่ำเวลาเราใช้โหลดหนักแล้วถอดออก นะครับที่ยังไม่มีใครทำเนาะ นะอ่างาน protect ห้ากิโลวัตต์ครับผม อ่า แบตเตอรี่ ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งกิโลก็คือหนึ่งหมื่นหนึ่งพันวัตต์ความจุนะครับ ใช้ได้โหลดหนักๆ ก็จะ ทำการ protect เอง อ่ะ เปิดเบรกเกอร์ซัง เดี๋ยวนะครับ อ่ะไปดู ไฟมายัง มาแล้ว อ่ะสองร้อยยี่สิบมาทำงานปกตินะครับ อ่าแต่อย่าไปลอกเลียนแบบนะครับ เพราะว่างานผมมันเป็นงานเฉพาะปลอดภัยหายห่วงแล้วทองแดงล้านเปอร์เซ็นต์รับประกันอินเวอร์เตอร์ให้สองปีดูแลตลอดชีพนะครับ อ่า อ่า รับประกัน ยาวนานแน่นอนการการันตีของผมนะครับ แล้วก็ดูแลตลอดชีพนะครับ อ่า ดูแลลูกค้ามาสิบกว่าปีแล้วนะครับ งานเก่าๆผมก็คือบอร์ดทุกอย่างตอนนั้นผมทำเองเลยนะครับ ผม อ่าไฟมาปกติเนาะนี่ อ่า test ให้ดูความปลอดภัยเขาเขาอยากดูบางคนเขายังไม่ได้ไปดูคลิปที่ผมลงเนาะดูคลิปใหม่อ่าที่ผมลงไปล่าสุด นี่ครับ ลายเนาะมีไฟนะครับ ลายนะครับลายนะอ่า นี่ neutral นะครับ neutral ไม่มีไม่มีไฟ อันนี้คือดิน ดินกาวลงสีด กันฟงกันฝ้าเรียบร้อยนะครับ นี่ไม่มีอ่าผมจะ test ให้อีกรอบแต่ test หลายครั้งไม่ได้เพราะทุกอย่างมันมี protect เหมือนถุงลมนี่เราให้รถยนต์นะครับท่านจะขับไปตามไปชนเนี่ย มีโอกาสแค่ทีเดียว แต่อันนี้ผมสามารถ protect ได้เยอะเพราะว่างานผมเองมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ เบิ้ง สังเกตไฟดีนะนี่ผมจับเบิ้งนะอ่ะนี่นะนี่นะนี่นี่อ่ะ ดู ดูนะครับ สังเกตไฟนะ แตกวัดเลยเอาขึ้นเบรกเกอร์ แล้วก็จะมา test เดี๋ยวถ้า ปิดอินเวอร์เตอร์แล้วก็มีกันดูดอีกชั้นหนึ่งนะครับ ลงดินลงกาวเรียบร้อย นี่กันดูด นะครับ ถ้าไม่มีไฟมามันจะ protect ไม่ได้เลยเห็นไหม นะครับถ้าไม่มีไฟมามันจะ protect ไม่ได้ แต่ถ้าไฟมาตัดเลยเห็นไหมอ่าไฟมาตัดเลยนะครับ แต่ใส่หางปงหางปลาก็คือ ตามกระแสจริงๆพุทธกรผมจะไล่ตะกั่วแต่เขามาว่าเออใส่หางปลาให้มันดูสวยหรูดูแพง แต่ผมจะใส่ไม่เหมือนใครก็คือนี่ อ่ะจะเอาพวกทองแดงย่นเข้าไปให้มันสุดแล้วก็เบรกเกอร์ อะไรปิ้นเบรกเกอร์จะหนีบตรงนี้เลย ก็คือ กันโยกจริง ๆเขาทำกันก็คือจะไปหนีบแค่คอตรงนี้ แล้วก็เอาแค่ ปลายหน้าสัมผัสนี้ไปขัน มันจะมีโอกาสเวลาใช้งานไปมันจะมีการ spark แล้วก็โยกได้แล้วที่นี่ก็ให้อุปกรณ์เสียหาย เหมือนปลั๊กเราหลวมมันแหละ สังเกตถ้าปลั๊กไฟฟ้าเราหลวมนี่เนาะ เวลามันหลวมเสียบดูๆมันติดละลายเลยมันร้อน เกิดความร้อนก็คือ เกิดความร้อนก็คือการ spark การ arc กันเองนี่ใส่อย่างนี้แล้วก็ขันเข้าไปอ่าสายดินสายกาวลงเรียบร้อยปลอดภัยนะครับ สายดินสายกาว อันนี้สายดินนะครับ อันนี้เป็น neutral อันนี้เป็นลายนะครับเขาเมนนี่ครับ ถ้ามีอันนี้ผมปล่อยไฟไปแล้วนะครับ ปล่อยไฟไปแล้วแต่ว่าบ้านในเข้าบ้านนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งในบ้านอีกทีนึง ก็คือถ้ามีไฟมาถ้าไฟไม่ถูกเฟสจะตัวนี้จะไม่ทำงานไม่ได้จะขึ้นไม่ได้เลย อันนี้ test ไฟมาก็คือ test นี่ครับ อ่าทีนี้ test protect การช็อตเนาะ เอาทองแดงมา test protect การช็อตให้ดูทองแดงเหมือนเดิมเกี่ยเข้าตรงนี้เลย นะครับ นี่สองเส้นนี่อันตรายมากนะครับ ผมมีให้เบิ่งนะ สังเกตนะ อ่า ครับ อ่า อันตู้เร็วกว่า ตู้ทิปเร็วกว่า แต่อันนี้ protect แทบไม่ทัน อ่า อ่า เห็นไหมครับ ตู้ทิปเลย เซลวีเอาเบรกเกอร์ขึ้น อ่า แล้วก็มีปุ่มสตาร์ทที่วนตัน ตู้เร็วกว่านะครับ อินเวอร์เตอร์ ที่ผมประกอบเร็วกว่า เร็วกว่ากันดูดอีกนะครับ ตู้ตัดก่อนนะครับ กันดูดยังไม่ทำงานเลย นะครับ ตู้เร็วกว่านะครับ สังเกตนะครับ ตู้ตัดตัดเบรกเกอร์ตัดเลยนะ กันดูดยังช้ากว่าของผมนะเนี่ยสังเกตผม test นะกันดูดใช้งานได้นะครับ เนี่ย ถ้า line neutral ไม่ตรงทำไม่สามารถขึ้นเบรกเกอร์ได้ดูนะครับ กันดูดแทบทันไม่ทันตู้ผมนะผู้ตู้ผม protect ก่อนนะครับไปดู ดูนะครับ ไฟแตกพักเลยดู protect ไม่ทำงานนะครับ ตู้ตัดแล้วนะครับ นี่คือความปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์แล้วก็ เบรกเกอร์ขึ้น แล้วก็งานผมนะครับ การฟ้าพงฟ้าผ่าในล้านเปอร์เซ็นต์ทำมาสิบกว่าปีไม่เคยผ่านะครับ ไปถามลูกค้าได้เลยนะครับ ผม การันตีหายห่วงแล้วก็ ท่านใดที่สั่งอุปกรณ์ผมไปดูแลนะครับ รับประกันอินเวอร์เตอร์ ให้สองปีดูแลตลอดชีพนะครับ ทีมงานกำลังเก็บสายเดี๋ยวอันนี้จะเข้าในบ้านนะลงดินลงกาวดิ ผมจะเข้าไปในบ้านนะครับจะเอา เมนนี่เข้าไปในบ้านเลยนะครับ ไหนล่ะไม่เปิด อ่ะไฟ เอ ซี มาคือก็ นี่ครับ อ่ะ นี่ครับเดี๋ยวจะเข้าไปในบ้านเลยลงดินลงกาวเลยนี่ เดินท่อ line neutral แล้วก็สายกาวไปด้วยนะครับลงบ้าน นี่เลย ครับ นี่ ไปตามกำแพงนะครับนี่ ปอกสายอย่างดีเขานี่เลย นะครับ แล้วเข้าไปใน เป็น เอ ที เอส สลับไฟนะครับ อ่าใช้ทั้งบ้านเลยคือ อินเอ่อเขาเรียกว่าหม้อแปลงการไฟฟ้านี่คือหยุดไปเลย นอกจากจะมีการแบตมงแบตหมด นะครับ ก็จะสลับเป็นไฟฟ้าไม่กี่ชั่วโมงเดี๋ยวเขาเดินลงมาให้แล้ว เอ ที เอส ก็ติดเรียบร้อยแล้ว เข้าคอน sumer ในบ้านเลยนะครับนะเดี๋ยวมาเก็บงาน ก็มานะครับ ติดให้ท่าน ผู้กอง น้าน้าพิษไปไหนอ่ะ อ๋อ นั่งขี้ เอามาติดให้เนี่ยครับ ผู้กองแต่ว่าก็เป็นน้าผมแหละเพราะว่าเป็นผมเป็นหลานเขยแกนะครับ ก็ขนาดว่าน้าตัวเองไม่ใช่จ่ายน้อยนะใช่ไหมนะเป็นแสนเหมือนกันเนาะ แต่ว่าก็ลดหลั่นนะครับ ตามเพราะว่าเป็น อาญาติให้แกลองใช้แล้วก็โปรโมทแล้วก็ไปติด ให้ เพื่อน เพื่อนหรือว่าเป็นเพื่อนร่วมงานของน้าผมอีกนะครับเป็นตำรวจทั้งสองคนเลย ก็น่าจะมี อีกหลายท่านที่มาดู งานนะครับ เพราะว่ายังว่าเขามาตัวนี้เป็นฟาร์มไก่ด้วยนะครับฟาร์มไก่ น้าแกเลี้ยงไก่ชนด้วย เยอะเลยนะครับ แล้วข้างบ้านอีกนะนี่ แล้วก็จะนอนตรงนี้เลย แล้วก็ตอนเช้าก็ไก่ปลุกตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ผม การกินอยู่นี่ไม่ต้องห่วงนะผมนี่นะครับ เอ มีอะไรที่บาดคอด้วย <laughs> นะครับ <laughs> เทสให้นะดูหมดเลยเนาะเอามือแหย่อะไรเนาะ อ่า เพราะว่าตอนนั้นแกขอไฟยากใช่ไหมครับ อ่าทีนี้เพิ่งได้มาไม่กี่ปีเองเนาะทีนี้ก็เลย ติดโซลาร์เซลล์เพราะว่าทุกวันนี้ค่าไฟมันแพงด้วย นะครับ ก็ลดตอนนี้ก็ไล่ติดตามคิวสนั่นเลยครับเพราะว่าค่าไฟขึ้นเยอะแล้วมีโอกาสได้ก่อนเดือนตุลานะครับ ปรับขึ้นอีกหลายนะครับ ตู้ห้ากิโลวัตต์นะครับแบตเตอรี่ก็ สิบเค กว่า หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลวัตต์ก็คือ หมื่นหนึ่งพัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ นี่ครับบอร์ดผมใส่ให้เต็มที่แล้วใช้งานหนักๆเลยเปิดแอร์ได้ แล้วอนาคตแกจะเพิ่มแอร์อีกนะครับนี่ครับเบิ่งหม้อแปลงเบลอเบลาทองแดงแท้ครับจับได้ไม่มีปัญหาครับผมงานผมจับได้เลยไม่ต้องกลัวดูดกลัวช็อตท่าไฟรั่วไฟอะไรตัดเลย protect นะครับเบรกเกอร์ทำงานทันที นะครับรับประกันล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็หม้อแปลงรับประกันให้สองปีนะครับ ดูแลตลอดชีพ แต่อันนี้ของหน้าก็ ดูแลตลอดเลยนะครับ เทศกาลปีใหม่ก็น่าจะมา พาญาติพาลูกพาหลานมาเยี่ยมยามกันเนาะ ก็ไม่ค่อยมีเวลาครับทำงานแล้วก็ น้าแกบอกให้มาเล่นบ้านเล่นอะไรอยู่ เที่ยวบ้านแต่ว่ากับ นี่ครับ เวลาก็อย่างนี้แหละนะครับตามคิวเพิ่นนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาเพราะว่าตามคิวแล้วก็ดูแลลูกค้าตลอดเนาะ แบตเตอรี่นะครับ สองร้อยแอมป์ฮาวนะครับนี่ เป็นแบบ deep gel นะครับที่ติดไฟแรงแน่นอนแต่ว่าปัญหาก็คือปัญหาโลกแตกไม่ว่าจะเป็นประเทศไหน ไม่ว่าแต่ในรถยนต์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับปัญหามันคือแบตเตอรี่นี่แหละ ที่จะเป็นปัญหา อันดับต้นๆนะครับแบตเตอรี่นะครับ ก็ ปัญหาแบตน็อกแบตตายนะครับอ่าแบตบวมแบตพังนี่ไม่ว่าจะเป็นในระบบรถยนต์หรือว่าระบบอะไรก็แล้วแต่ระบบ ยู พี เอส ระบบสำรองไฟโรงงานใหญ่ๆเป็นหลักล้านสิบล้านนะครับต้องเปลี่ยนแบตอยู่บ่อยๆนะครับ อันนี้ก็ คือพวกระบบอื่นไม่ค่อยมีปัญหาแต่พวกแผงนี่อายุ สามสิบสี่สิบปีตลอดชีพครับผมขนาดแผงแตกนะบางคนบอกว่าแผงแตกแล้วน้ำมันจะเข้าไหมน้ำไม่เข้านะครับแผงแตกมันจะมี ฟิล์มอยู่ฟิล์มทั้งหมดอยู่ทั้งหน้าทั้งหลังนี่น่าจะรวมกันประมาณสักสี่ชั้น ขั้นต่ำนะครับขั้นต่ำนะอ่าถ้าเป็นแผงแบบ อ่ามาตรฐานสูงๆหน่อยแต่ก่อนผมใช้ เออเดี๋ยวพูดยี่ห้อไม่ได้อีก อ่าที่มาตรฐานระดับโลกนะเดี๋ยวพูดก็แบนผมอีกนะครับ อ่ะ นี่ครับกับงานอย่างนี้ อ่าเดี๋ยว test ให้อีกรอบก็ test กันหลายครั้งแล้วแต่ว่าผมการันตีท่านซื้อไปหรือว่าติดตั้งกับผมนะครับ ปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์นะครับนี่เร็วกว่าอ่ากันดูด protect ระบบไฟฟ้าอีกอ่า อ่านะครับตู้ผมมาจะลองเบิ่งเนาะ จะลองให้ดูอีกครั้งนี่ครับ อ่านี่คือลายไฟมาเนาะนี่ลายอ่าไฟมานะครับที่แม่แดงๆ อ่านี่ neutral นะครับ neutral เนาะไม่มีไฟอันนี้สายดินนะครับ จับได้หมดนะครับอ่าจับให้ดู จับได้เบิร์ดนะนี่อ่า อ่าทีนี้จับธรรมดาปกติถ้าเป็นไฟฟ้าเนี่ยโดนแค่ลายนี่ก็ อารมณ์ทั้งยืนแหละยิ่งสองเส้นมานี่เขาเรียกว่าการช็อตถ้าโดนหนึ่งเส้นถ้าเราจะสัมผัสหนึ่งเส้นโดนนี่เขาเรียกว่าไฟดูดแต่ถ้าช็อตนี่คือกระแสมหาศาลนะครับลมทั้งยืนแน่นอนนะครับบ่ตายกับข้างเหลืองอย่าไปลองนี่ครับเอาผมจะลองให้ดู อ่าดูนะดูไฟนะ ดูครับแตกพักเลยเห็นไหมตัดเลย อ่าทีมงานสตาร์ท แล้วกดสตาร์ทที่โวลต์ต่ำเพราะว่ากินกระแสเยอะ อ่ะนะครับผม ก็ ก็ไปตามคิวแล้วก็ไปของ ผู้กองอีกนะครับผู้กองแล้วก็น่าจะมีอีกหลายท่านอยู่เพราะว่าตรงนี้เป็นฟาร์มไก่ แล้วก็เนี่ยทีมงานดูแลไก่เพื่อนนี่ นี่ครับผม <laughs> ก็มีผลหมากรากไม้ก็เอามาสู่ เป็นไงครับที่ลองให้ดูเนาะเป็นยังไงการ protect
ดี
ใช้ได้
ใช้ได้
ไม่น่ากลัวเลย
ไม่น่ากลัว ไม่น่ากลัวเลย
ไม่แรกกลัวนะ
อืม
พอพอได้ดูแล้ว
สบายใจ
สบายใจเลย พอตัวนี้มันจะมีแบบ เขามาชนไก่ชนอะไรด้วยเนาะ
ใช่
เลี้ยงฟาร์มไก่มีแต่บอกตัวเอฟเลย ครับอ่ะอันนี้ก็ มีอย่างหลายสนใจก็โทรมาสอบถามนี่ครับเดี๋ยวจะไปต่อของผู้กองอีกนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์เนาะลืมบอกไอ้ที่ข่าวดังๆอะเนาะเออแล้วไม่พูดดีกว่า
ใช่ครับ ใช่ <laughs>
<laughs> ครับผมเพราะผู้กองก็อยู่นี่มองหน้า เอาสนใจนะมาสอบถามนะครับปรึกษาปัญหาได้นะครับระบบโซลาร์เซลล์ ศูนย์ เก้า หก สี่ เก้า เจ็ด ห้า แปด สอง เจ็ด นะครับ แอดไลน์ค้นหาด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง สาม แปด เจ็ด หก กันตภณโซลาร์เซลล์ อ่าขอบพระคุณครับผม